สวัสดีครับตัวนี้จะเป็นแผ่น PVC นะครับพรมเช็ดเท้า PVC ตัวเนี้ย ขนาดไซส์ของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่105เซนคูณ75เซนนะครับ อุปกรณ์ตัวเนี้ยก็คือคุณสมบัติของมันเนี่ย1เป็นตัวแปรงเช็ดเท้าตัวนี้กรณีเราไปเหยียบโคลนมาสกปรก ตัวเท้าเราเนี่ยรองเท้าเราเนี่ยสามารถเช็ดกับตัวแปรงนี้ได้นะครับ อันที่2ตัวข้างล่างนะฮะข้างล่างตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นตัวนี้ก็ไว้เช็ดเท้าเหมือนกันนะครับตัวที่3ตัวนี้จะมีความแข็งนิดนึง นะครับ วัสดุตัวนี้ สามารถโดนแดดได้นะครับโดยที่จะไม่ให้เกิดการกร่อนของตัววัสดุ PVC อายุการใช้งาน5ปีขึ้นไปนะครับ เรามาดูด้านข้าง นะครับอันนี้ฝั่งนี้เขาเรียกว่าตัวล็อก ตัวเมียนะครับฝั่งนี้ ตัวล็อกตัวผู้นะครับ ตัวแผ่นเล็กตัวนี้ จะมีทั้งหมด24ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นลาดชันตัวผู้นะครับนะฮะจะมีตะขออยู่นะครับตัวนี้เนี่ยแผ่นลาดชันตัวผู้ตัวนี้จะมีทั้งหมด10ชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นลาดชันตัวเมียนะฮะ แผ่นลาดชันตัวเมียก็จะมีทั้งหมด10ชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวมุมนะครับตัวมุมเนี่ย จะมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ มาถึงวิธีในการติดตั้งนะฮะแนะนำแบบง่ายๆเลยครับก็คือ ทางลูกค้าเนี่ย จะต้องเอาตัวแผ่น PVC แผ่นเล็กตัวเนี้ยนะฮะให้ดูระหว่างตัว ที่เป็นตะขอนะฮะตะขอตัวผู้ นะครับผม กับตัวฝั่งตัวเมียนะฮะ ให้หันประมาณนี้นะครับมันจะง่าย นะครับผม แล้วก็เอาตัวแผ่นที่เป็นตัวตะขอตัวผู้นะฮะ ต่อกันเลยนะครับผม นะฮะ กดไปง่ายนิดเดียวครับ อันนี้ก็คือเสร็จในขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการติดตัวลาดชันนะครับให้ลูกค้าดูง่ายๆก็คือจะมีตัวตะขอที่เป็นตัวผู้อยู่นะครับลูกค้าก็มองที่เป็นตัวพรมเนี่ยที่เป็นตัวเมียนะครับใส่เข้าไปเลย นะฮะ นะครับผม เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นตะขอตัวเมีย นะฮะ จะเป็นตัวเมียเสร็จปุ๊บลูกค้าก็ต้องไปใส่ที่พรมตัวผู้ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวมุมนะครับผม อันนี้ก็จะเสร็จขั้นตอนในการติดตั้งนะครับก็คือสินค้าตัวนี้ จะเป็นลายที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อลายที่2นะครับ ก็ ต่อเหมือนเดิมเราจะผู้เข้าตัวเมียนะครับผม ตัวผู้เข้าตัวเมียนะฮะ อันนี้ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่า ครับผม อันนี้ก็จะได้1ลายนะครับผม
อืม
ลายเนี้ยตัวลาดกับ ตัวลาดเนี่ยสองตัวเนี่ยจะใส่สลับกันนะครับ ตัวลาดตัวผู้ตัวลาดตัวเมียเนี่ยจะต้องใส่สลับกัน ตัวมุมสุดท้ายนะครับ ลูกค้าจะต้องใส่มุมใดมุมหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ค่อยใส่อีกมุมหนึ่ง ถ้าใส่พร้อมกันสองอันเนี่ยมันจะเข้ายากนะครับอันนี้เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นลายที่สอง
อันนี้เราจะมาต่อพรม PVC นะครับ ขนาด 90 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับ อันนี้แผ่น PVC อันนี้จะมีทั้งหมด 15 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นแผ่นลาดชันนะครับ อันนี้จะเป็น ตัวผู้นะครับ อันนี้จะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ แผ่นลาดชันอันนี้เป็นตัวเมียนะครับ จะมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นมุมนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการวิธีการประกอบนะครับ แผ่นนี้จะมีด้านนี้จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวเสียบตัวผู้นะครับ อันนี้จะเป็น ตัวเสียบตัวเมียครับ เป็นรูอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาประกอบกันนะครับ นำฝั่งตัวผู้มาประกอบกับฝั่งตัวเมียนะครับ กดลงไปแค่นี้ครับ